คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูหวยสูตรชนสองสูตรนะคะ อันนี้คือชนสองสูตร แอดมินวางแนวทางตั้งแต่วันที่1ธันวา และ16ธันวา เข้าบนเข้าล่างมาทั้งสองงวดเลยนะคะอันนี้เป็นสูตรชนสองสูตรนะคะคลิปนี้นะ1ธันวาเข้าบนเข้าล่างนะคะ เหตุผลที่เข้าบนเข้าล่างมันเป็นเพราะหวยมันมา มัน1ธันวามันมา9แล้วก็16ธันวามันมา5นะคะ มันมา5ทั้งบนทั้งล่างมันก็เลยเข้าทั้งล่างทั้งบนนะคะสองงวดติดเลย ก่อนที่แอดมินจะวางแนวทางเนี่ย มันก็เข้าอย่างนี้นะคะเข้าบนเข้าล่างเหมือนกันสูตรนี้นะ แต่บางครั้งก็เข้าบนบางครั้งก็เข้าล่างได้เหมือนกันนะ บางทีมันก็ไม่ได้มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่คือมานี่มาแน่นอนคือสูตรนี้นะคะ มาแน่นอนไม่พลาดนะคะดูนะ งวดนี้ก็มา อันนี้มาบนมาล่างอันนี้ก็มาบนมาล่างนะคะ อันนี้ เหมือนเดิม สูตรนี้นะคะ เข้าล่างเข้าบนอีกตามระเบียบ เข้าล่างเข้าบนอีกตามระเบียบเดี๋ยวแอดมินจะดูเลขหลัก เลขหลักเขาคือเลขอะไร เลขหลักยังไม่ได้เขียนเลขหลักให้ หลัก อันนี้คือเลขหลักนะคะ3 6 1 9 4อันนี้คือเลขหลัก นะคะ สูตรบางทีสูตรลงที่4ตัวบางทีสูตรลงที่5ตัวนะคะ แล้วแต่ว่ามันจะลงที่ตัวไหน นะคะ ดูนะ3 6 1 4 9 9 4นะคะให้ท่านดูเอา ตัวเลขในเนี้ยตัวกันเนี่ยไม่ต้องไป เยอะนะคะตัวกันนี่น้อยที่สุดนะ ดูตัวเลขในวงนี้ ตัวกันได้แต่อย่าเยอะ ทำไมตัวเลขแอดมินเยอะจังเลย แอดมินบอกแล้วนะคะว่าแอดมินจะไม่ตัด แอดมินจะไม่ตัดโอกาสของ FC ที่เข้ามาชมแอดมินนะคะ แอดมินตัดออกอาจจะเป็นตัดโอกาสออกนะคะ แอดมินให้เต็มเลยชุดเต็ม นะคะให้ท่าน ชอบตัวไหนท่านดึงเอาเลย3มาดึง3 6มาดึง6 1มาดึง1 9มาดึง9 4มาดึง4แล้วก็5ตัวนี้ก็สามารถมาด้วยกันได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขของแอดมินน่ะ ถ้าอันไหนมาไม่ได้แอดมินก็จะบอกอันนี้มาด้วยกันได้แอดมินจับให้ในนี้หมดแล้วแหละ มันมาด้วยกันได้นะคะ แอดมินจับให้หมดแล้วในเนี้ยนะคะจับตัวเลขให้หมดแล้ว ท่านชอบตัวไหน ตัวไหนมาแรงท่านดึงเลย แต่แอดมินคิดว่างวดนี้น่า มันแล้วแต่คนชอบนะ6มาแรงนะ ถามแอดมินนะแอดมินชอบ6นะคะ6ติดบนล่างเลย ถ้าท่านไม่ชอบท่านผ่านนะ แอดมินชอบ6แค่นั้นแหละ4มาก็จับใส่6 4ไป8มาก็6 8แล้วแต่ท่านนะคะ มันแล้วแต่คนชอบเพราะแอดมินไม่ค่อยมีดวงด้วยช่วงนี้นะคะ นั่นแหละให้ท่านดูเอา ทำไมแอดมินถึงวางแนวทางตัวเลขเยอะหน่อยไม่ตัด ตัวกันเนี่ยเป็นตัวติดดับของแอดมินนะแต่แอดมินกันไว้กลัวมันหลุดนะคะ อันนี้เป็นตัวดับและเป็นตัวดับแม่นด้วยนะ ตัวดับแม่นด้วยสูตรนี้ไม่เคยหลุดเลย ติดไว้ได้แต่อย่าเยอะนะคะ ติดไว้ได้แต่อย่าเยอะแค่นั้นแหละ ให้ท่านเน้นในวงเนี้ยนะคะในวงเนี้ย เลขหลักก็คือตัวนี้5ตัว สูตรนี้นะคะเพราะว่าเป็นสูตรชน2สูตร ชนกัน สถิติ แอดมินวางแนวทางให้2งวดเข้าบนล่างทั้ง2งวดเลยนะคะ ก่อนหน้านั้นก็เข้ายาวมาแล้ว ทุกสูตรที่แอดมินวางให้นะต้องเข้ามายาว ไม่ต่ำกว่า 5-6 งวดติดกันนะคะแอดมินถึงมาวางแนวทางให้ นะคะ บางสูตรวางเลยหลุดเลยก็มี นะคะ เพราะว่า ตัวเลขของแอดมินนะแอดมินไม่เคยให้หลังหวยออกนะคะ นะตัวเลขเยอะ แต่แอดมินมีไม่กี่คลิปนะ อย่างมากก็คือ10คลิปไม่น่าจะเกิน12คลิป แต่งวดนี้แอดมินจะไม่สรุปให้นะคะให้ FC ดูที่ ชุดเต็มคลิปเต็มที่แอดมินให้นะคะ เพราะว่า <coughs> เหมือนที่แอดมินบอกแหละบางทีแอดมินอาจจะไม่มีดวง แอดมินอาจจะสรุปให้ไม่ถูกนะคะ งวดที่แล้วสรุปบนลงล่างสรุปล่างขึ้นบน นะคะ สรุปตัวสรุปแอดมิน85อยู่ข้างบนแต่57อยู่ข้างล่าง แอดมินจะไม่สรุปแล้วแอดมินกลัวสรุปไม่ถูกนะคะ ให้ท่านดูเป็นแนวทางเอาตามนี้ เพราะว่าหวยคลิปของแอดมินถึงแอดมินจะไม่สรุปให้ แต่มันเข้าเกือบแทบทุกคลิปเลยนะ ถ้าคลิปไหนที่แอดมินไปตัดตัวดับออก ถึงจะหลุดแอดมินถึงเลิกตัดแล้ว มีอาจารย์มี FC ท่านหนึ่งนะท่านคอมเมนต์เข้ามาแอดมินขอบคุณมากเลยนะที่เตือนสติแอดมินนะ FC ท่านบอกว่าเพราะว่าไม่รู้จักชื่อหรอกเพราะว่ามันเป็นตัวเลขเนาะ ท่านบอกว่าอย่าไปตัดออกให้ลงคลิปเต็มอันนี้เรื่องจริงนะ ท่านก็เตือนสติแอดมินมาอันนี้แอดมินขอบคุณมากนะคะ คือ FC ที่เข้ามาชมนะคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปใต้อะไรนะคะให้คอมเมนต์เข้ามาคุยกันใครมีแนวทางก็ เข้ามาบอกกันได้อย่างนี้นะคะเพราะว่า FC ที่เข้ามาดูเข้ามาชมอาจจะไปกดอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย นะคะจะได้เป็น มันจะได้เป็นแนวทางประกอบกันนะคะ เพราะอย่างแอดมินให้หวยให้อะไรเนี่ยแอดมินให้ด้วยใจ อย่างดูคลิปอาจารย์ท่านอื่นๆที่ท่านให้มาเหมือนกันท่านก็ให้ด้วยใจท่านก็หวังดี นะคะแอดมินไม่ไปว่าอาจารย์ท่านไหนทั้งนั้นหวยทุกสูตร มันมีเข้ามีหลุดนะคะมันว่ากันไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นหวยดับหรือว่าหวยที่เราจะไปจัดหา มันมาได้แล้วมันก็หลุดได้หวยเข้าก็รอวันหลุด นะคะเหมือนหวยดับมันก็รอวันหลุดเหมือนกัน แอดมินเข้าใจนะเพราะแอดมินทำช่อง แอดมินเป็นช่องเล็กๆแต่แอดมินให้ FC ด้วยใจนะแอดมินหวังดี นะคะ อยากให้ถูกอยากให้อะไรถึงได้วางแนวทาง แอดมินอะ ไม่ถูกมา2 งวดแล้วนะ เนี่ยตอนนั้นก็ถูก รู้สึกว่า2 งวดติดกันแล้วที่แอดมินไม่ถูก นะคะแต่แอดมินอยากให้ FC ที่เข้ามาชมแอดมินได้ถูกนะใกล้ปีใหม่ยิ่งต้องใช้เงินเยอะ ไม่ว่าจะเดินทางไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย นะแอดมินอยากให้มีโชคมีลาภไปเยี่ยมพ่อแม่จะได้มีเงินทุนในการไป support พ่อแม่ดูแลพ่อแม่ นะคะแล้วก็แบ่งปัน ให้กับพี่น้องซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย แอดมินอยากให้ท่านถูกมากๆเลย นะคะ ถ้าแอดมินรู้ว่าตัวเดียวมันออกตัวไหนแอดมินอยากฟันให้เลยด้วยซ้ำไป แต่แอดมินฟันไม่ได้นะคะตัวเองก็อยากจะมี support เหมือนกัน เพราะว่าปีใหม่นี้แอดมินก็เหมือนกันนะแอดมินก็เดินทางกลับต่างจังหวัดเหมือนกันนะคะ ไปเยี่ยมพ่อแม่เหมือนกันนั่นแหละเหมือนกับ FC นะคะ โอเคแอดมินไม่มีอะไรแล้วนะ เป็นแนวทางนะคะแคปไว้เลยนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีค่ะ